โอเคผมขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับมา อยู่กันที่เกม Genisha Fortune แล้วกันนะครับวันนี้ทุน 471 บาทนะเพื่อนมาใครที่ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมไป ลุยกันเหมือนเดิมนะครับ ลิงก์กลุ่ม Telegram เหมือนเดิมใต้คลิปเลยไปกดเข้ากันด้วยนะครับมา ลุยเดี๋ยวขออนุญาต เริ่มจากไม้น้อยๆสักหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ มาจัดให้หลายๆเกมเลยกันทุกคนก็จะวนๆอยู่ในค่าย PG นะครับ จัดให้ดูเลยว่าเกมไหนมันแตกดีบ้างนะ เกมไหนมันควรเล่นยังไงหรือเกมไหนมันไม่ควรเล่นนะทุกคน แต่ผมว่าเกมนี้น่าจะได้เรื่องอยู่นะไม่รู้อ่ะต้องลองดูครับ5 บาทยาวๆไป <coughs> ยังไง นิ่งจังเอ้ยมาแล้ว โอเคโอ้โหได้3 บาทเลยเชื่อ <laughs> เอาดิ เท่าเดิมทุกคนไปลุยต่อไม่เท่าเดิมดิเสียอีก เอ้าฟรีเข้าเฉย3 ตัวนะทุกคน ลองดูดิ เอาสัก12ไปเลยแล้วกันนะ เผื่อมันเข้าอีกเดี๋ยวลองค่อย เล่น8เล่นอะไรอย่างงี้ดูนะก็ตามสถานการณ์ไปทุกคน โปรยเข้าไปโปรยเข้าไปคืออะไรยังไง ไม่ค่อยได้เล่นเหมือนกันนะเกมนี้นะ ดูแปลกตาไปสักหน่อยดาบเขียวมาใช่ไหมใช่ดาบไหมใช่แหละ ยังไง ดาบมาดอกนี้56 บาทบวกไปอีก1ฟรี ค่อนข้างเงียบ หรือเปล่าอุ้ยเงินมา40 บาท ดาบมา3 อันได้3 บาทเลยชื่ออันละบาท <laughs> เอาเงินมา40 บาท ยังไงเงินมาอีก10 บาท ถุงเงินมาอีกกับอะไรไม่รู้สีฟ้าเรียกว่าอะไรแหวนนี่แหวนหรือกำไรวะ น่าจะกำไรปะไม่รู้ว่ะ ช่างมันเถอะไป จบไปทุกคน13สปินนั่นแหละครับ239 บาท โคตรลาบ ไป ยังไงสิ ยังไงสิ มีหรือเปล่า เออ นิ่งว่ะไปกดต่อ ต้องมีสักดอกแหละว่าเบิ่มๆหน่อย เฮ้ย อุ้ย เกิน โอ้โห ไป วิ โอ้โห แต่ตอนนี้เรากำไรประมาณ200นะทุกคน เอาฟรีมาโอเค มา 5เลยแล้วกันรอบนี้มาดิ มาดิวัดดวงดิ5รอบเลยมาคูณ5คูณ10 9มา คูณ10ไปได้8บาทเลยเชื่อ ขอตัวแพงหน่อย เอ้ยอีก2รอบ โอ้โหคูณยี่ เท่าไหร่48บาทเลยเชื่อดอกสุดท้ายคูณ25อุ้ยเอ้าโอเคสวย บวกไปอีก1รอบ คูณ30จัดมาโอ้โหเรียบร้อย สรุปแล้ว ผมว่าไปเอาฟรีเยอะๆดีกว่านะ <laughs> ได้ลุ้นหลายรอบกว่าอีกนะ เอ้าเฮ้ย ยิดขี้ มาต่อเลยว่ะเชี่ยมาขอย้ำอีกหน่อยดิ มันต้องจ่ายสักดอกบ้างแหละนะเอาจริง ดอกแรกก็ว่าวไป อุ้ยโอ้โหกำไรมา หมายถึงว่ากำไรข้อมือนะไม่ใช่กำไร ที่เป็นเงิน <laughs> เกินไปเปล่า คูณยี่แล้วเนี่ย หมุนนานซะด้วยโอ้โหบวกไป1รอบครับผม อุ้ยอุ้ยดอกนี้คูณ25เท่าไหร่ big win มาแล้วโหเพิ่งเคยเห็น big win โอ้โหเรียบร้อยครับ400ทุกคน รอบเอาบวกไปอีกหนึ่งด้วยโอ้โหเหลืออีก2รอบ มาเดคูณ30อีกมีอีกไหมรอบสุดท้าย35คิวมาโอ้โหถึงมันเป็นตัวถูก โอเคได้มาอีก42 บาทรอบนี้เอาเรื่องอยู่ทุกคน ได้มาเกือบ500เนาะ ไป ทุกคนมาเดี๋ยวขยับไม้หน่อยแล้วกันนะครับทุนเราเริ่มเยอะขึ้นละ มา ลุย เอ้ย ยังไง เฮ้ย โอ้โห วิ โอ้โหไม้80เรียบร้อยทุกคน <laughs> เรียบร้อยครับผมเกนิชาฟอร์จูน <laughs> ไปทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมจะเป็นเกมอะไรยังไงฝากเพื่อนกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะครับเวลาผมลงคลิปมันจะได้แจ้งเตือนไปเนาะ ยังไงคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนเพื่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ
Listening to DJ Fuk Fik.